ขอบคุณติ๊บเขาหน่อย
ดิบเขาน้อย
กองขาหน่อยเขา
เอาขึ้นรถเฮาดิ
ฮะ
เอาขึ้นรถเฮามื้ออื่นสิพาไปกินตำบักหุ่ง
ค่ะ โอ้ย
โอเคบ่
กองเขาหน่อยขายา
ว้าย แค่
ป่าเฮา
เดี๋ยวเดี๋ยว ข่อยย้ายได้แม่
น่ากลัว
ข่อยยังเป็นย้ายอยู่เด้ เจ้าแง่เหรอเด้
<laughs> คือทำไมคุณย่ารองพื้นไม่เข้าหน้าเลย มองตาคุณย่า
รองพื้นมันจะเข้าหน้าได้ยังไงไม่ได้ทา
เอาเหรอทำไมตรงใต้ตาย่ามันแหล่จังเลย
เออ เอาลูกบอกอันนี้มากัดกูไปสู่ ไม่ได้นอนไง
รวมๆแล้ว
ก็ขับรถให้หลานนั่งไง
ย่า
อ้าว
ไฟมันก็แรงอยู่นะ มันส่องหน้าย่าแล้วทำไมมันไม่ขาวขึ้นเลย
ว้าย
มันไม่ขาวแต่ว่ามันเขียว
แม่ แม่
เดี๋ยวเด้อกูไม่ได้ขึ้นไปมันกัดดิ กูขึ้นมาบอกมันฝากเพลงไหมแต่เดี๋ยวดิความหมายน่ะ
อ๋อเหรอคะ
พ่อแม่อย่างได้
ค่ะ
ค่ะ
เจ้าแยงลงไปแล้วจะขึ้นมาเห็นหยัง
อีหลาไปใส่เสียงแล้วมันบอ
แมนค่ะ
ไปใส่เสียงกับใครคะ
กับคุณตาสวัสดิ์สารคามค่ะ
กี่ชั่วโมงคะลูก
4 ชั่วโมงค่ะ
ฮะ
4 ชั่วโมงค่ะ